มาถึงตรงนี้เนี่ยคือคลิปนี้คือยาวกว่าทุกคลิปที่เคยทำมาเลยนะครับ เพราะว่า ทำไปทำมาเนื้อหาเยอะมาก ในภาพนี้เป็นศิลาจารึกของ พ่อขุนรามคำแหง ซึ่ง ก็มีข้อมูลมาอีกว่าพ่อขุนรามคำแหงไม่ได้สร้างศิลาจารึก อันนี้ นะครับ คือศิลาจารึกอันนี้ถูกสร้างใน ยุคอยุธยานะครับหนึ่ง หนึ่งสมมติฐาน สมมติฐานที่สองก็คือสร้างในรัชกาลที่สี่นะครับ ตรงศิลาจารึกหลักที่หนึ่งอันนี้จึงเป็น พรอพากันดาอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเข้าไปเสริมในเรื่องของ อาณาจักรสุโขทัยที่เป็นราชธานีแห่งแรก และจะมี ศิลาจารึกหลักที่สองนะครับ เป็นศิลาจารึกวัดศรีชุม สร้างขึ้นโดยพระมหาเถรศรีสัทธาซึ่งเป็นหลานของพ่อขุนผาเมืองนะครับ ซึ่งจารึกศิลาจารึกอันนี้ ตามข้อมูลแล้วก็คือ ถูกสร้างขึ้นจริงและควรจะเป็น